ตกผ่อนเดือนละเจ็ดรถที่เลิกผลิตไปแล้ว แต่ทุกวันนี้มันจะผ่อนเท่าไหร่กันนะหรอมาดูเลยละกันครับ ทุกคน Honda Jazz รถที่เลิกผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองทุกคน แต่มันคุ้มค่ามาก ๆ ด้วยอะไรครับ หนึ่ง เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันและนี่ มาดูความกว้างขวางความอเนกประสงค์ของ Honda Jazz ดูดิ โอ้โห ที่นั่งมันกว้างแล้วมันใหญ่มาดูนั่งสบายมาก ๆ นะครับทุกคนแล้วก็นี่ อยากจะโชว์ไม่โชว์ตรงนี้นะ โชว์ตรงนี้เลยครับทุกคนนี่ เป็นรถแบบ ห้า ประตู พอเปิดขึ้นมาแจ๊สพับเบาะเรียบ โอ้โห นี่ครับ เข้าไปนอนได้แบบชิลๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน และมาเท่านั้นไม่พอนะ ตอนนี้นะ Honda Jazz เรานะ ปรับลดราคาทุกคันเลยนะครับ จากปกติ สี่แสนเก้าหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่น คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ถ้าใครไม่ชอบสีเทาแบบนี้มีสีอื่นไหมนี่ สีเลมอนแบบนี้สีเหลืองสวยๆ ก็มี รวมถึงสีดำรุ่นท็อปสุดตัว อาร์ เอส ก็มีนะครับ รวมถึงโน่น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 สีแซลมอน สีส้มๆ แบบนี้